สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เอาละสิ ก้าวไกลเล็งตัดแขนขาสวเพื่อไม่ให้ไปก้าวล่วงอำนาจประชาชน วิโรจน์เผย ก้าวไกลเล็งแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ล็อกเป้าตัดแขนขาสว หนักสุดคือยุบไปเลยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่าแนวทางเบื้องต้น คือยังยืนยันว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ได้ให้ทำประชามติ เมื่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญถูกคว่ำ ในวาระสาม ก็ต้องกลับไปที่รัฐบาล เพราะตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งหกหก ระบุไว้ว่าผู้ที่จะทำประชามติคือรัฐมนตรีหรือครม.ดังนั้น ครม.จะต้องเร่งทำประชามติให้เร็วที่สุด เราจึงเสนอว่าต้องถามประชาชนด้วยคำถามที่สั้น เข้าใจง่าย และได้ใจความ เป็นคำถามที่สะท้อนว่าประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง และอย่านำสถาบันมาตั้งเป็นคำถาม นำให้ประชาชนต้องเลือก เพราะสถาบันอยู่เหนือการเมือง แนวทางเบื้องต้นให้ถามว่า หนึ่ง ประชาชนต้องการให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ เพื่อแทนรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่ สอง เห็นควรให้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงหรือไม่ สาม สมาชิกวุฒิสภาหรือสว ยังมีความจำเป็นหรือไม่ สี่ ศาลรัฐธรรมนูญยังมีความจำเป็นหรือไม่ ให้ถามซื่อๆ ง่ายๆ ตรงไปตรงมา นายวิโรจน์กล่าวว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวาระสามที่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญถูกคว่ำและมาตราเก้าพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราชยืนยันให้เห็นว่าหากยังมีสวภายใต้ระบบที่มานี้ประเทศพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ขณะนี้ภายในพรรคก้าวไกลกำลังหารือกันว่าจะแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง เรื่องที่มาและอำนาจของสวซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพราะตราบใดที่สวมีทัศนคติแบบนี้และยึดโยงกับคณะรัฐประหารยังคงอยู่ในรัฐธรรมนูญและรัฐสภาประเทศไทยก็เหมือนถูกมัดตราสังส่วนจะแก้ให้เป็นสภาเดียวเลยหรือไม่นั้นหรือแก้ไขที่มาสวนั้นจะต้องหารือกันอีกครั้งแต่เราชัดเจนแล้วว่าสวเป็นคอขวดในการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงประเทศเพราะแฮชแท็กใน Twitter ก็ขึ้นแล้วว่าสวมีไว้ทำไม ดังนั้นเพื่อไม่ให้สวไปก้าวล่วงอำนาจประชาชน ผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย เราจึงต้องดำเนินการอย่างประณีตรอบคอบ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ